มาครับ Camry เข้าใหม่ครับบอกเลยว่าราคาดีๆครับนะ 559,000 ครับเป็นรถปี 2017 ตัวไฮบริดนะครับ 2.5 ไฮบริดครับโอ้โหนะเป็นตัว Minor Change ด้วยนะครับปี 17 นะครับราคาดีๆนะ 559,000 ครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,500 เครดิตดีนะครับผ่อน 9,500 ผ่อนไม่ถึงหมื่นยังไงก็คันนี้ครับอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมานะคันนี้บอกเลยว่าสภาพแรกเข้าสวยมากอันนี้คือยังไม่ทำอะไรนะเข้ามาเมื่อกี้ผมรีบถ่ายให้ดูเลยนะครับคันสีดำใครอยากได้ไว้ใช้งานรีบติดต่อมาส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมาส่วนรายละเอียดคันนี้เป็นไงรอบคันเดี๋ยวไปชมกันถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอผมเลยครับแมนน้อยเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของรถพรีเมียมนะครับโอ้โหพรีเมียมคาร์จริงๆนะสำหรับคันนี้ Camry นะครับปี 2017 ตัว Minor Change ครับคันสีดำด้วยนะครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนสำหรับคันนี้ใครไวกว่าได้ก่อนนะครับนะ 2.5 ไฮบริดครับปี 2017 เลขไมล์ 130,000 เท่านั้นครับกับราคา 559,000 ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะแค่ติดต่อมาสอบถามได้คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับเป็นตัวโฉมหน้า Minor Change นะครับตัวด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมแบบนี้เรียบร้อย นะครับไฟด้านหน้าเป็น Dual Projector นะครับก็ถือว่าสวยนะได้มา 2 หลอดนะครับนะแล้วก็เป็นตัวปรับออโต้ให้เรียบร้อยพร้อมกับ daytime ตัวกระจกใสๆครับรอยหินกระเด็นไม่มีแน่นอนกระจังด้านหน้าสีดำนะครับโอ้โหนะตรงนี้นะเป็นออกเป็นเทาดำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครเมียมครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับสามเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าคมถือว่าแจ่มครบจบเลยนะครับสภาพของโคมไฟสวยทั้ง2ฝั่งนะเซ็นเซอร์ด้านหน้า2ครับด้านหลัง4นะครับด้านในหรูหราแน่นอนนะครับและที่สำคัญตัวเก็บระหว่างกันชนนะครับตัวรถไม่มีอ้านี่ครับสภาพเกรด A ในส่วนของล้อแม็กครับเป็นแม็กอลลอยจากโรงงานพร้อมกับยางครับของ โยโกฮาม่านะครับมาในขนาดยาง 215/55 R17 แม็กขอบ 17พร้อมกับยางโยโกฮาม่าครับปี 2024 แล้วเรียบร้อยเอาไปใช้งานยาวๆนะครับกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมือจับโครเมียมครับพร้อมกับตัวกรอบที่เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะสันเหลี่ยมแล้วก็สีของหลังคาด้านบนนะถือว่าสวยเลยครบจบเหมือนกันคลิปนี้อาจจะไวหน่อยครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสันเหลี่ยมด้านข้างขออนุญาตดึงออกให้ดูนะครับ นี่นะเงาไหมเงามากนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลรักษาดีมากนี่คือรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับรถพวกนี้ดีไงดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับหมดกังวลได้พวกน้ำมันขาดพวกอะไรไม่มีขาดแน่นอนนะครับและด้านในบอกเลยว่าโอ้โหหรูหรามากเบาะสีน้ำตาลแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์หลังก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมือจับโอ้โหนะ ทำมาดีนะ นี่เลยนะตัว Minor Change นะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 นะครับนะพร้อมกับกล้องถอยชัดๆมีให้แล้วเหมือนกันนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ถ้าเป็นตัวเก่าตัวเปิดจะอยู่ตรงโลโก้พอดีนะแต่ถ้าเป็นในส่วนของที่เป็นตัวพวกนี้นะตัวใหม่ๆพวกนี้นะมันจะอยู่หลังตัวคำว่า toyota นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าแจ่มเลยนะครับใครอยากได้ไปใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ขออภัยนะครับก็ลูกค้าโทรมาโอ้โหลูกค้าเยอะจัดนะครับมา ในส่วนของด้านในนะครับเปิดขึ้นเนาะมันก็จะมีในส่วนของที่เป็นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับจะแตกต่างจากตัวปี 2019 2020 นิดนึงนะครับนะด้านหลังตัวนี้มันจะแคบเข้ามานิดนึงเพราะว่าเขาจะใช้ในส่วนของที่เป็นที่เก็บของนะครับนะที่อยู่ด้านหลังอีกบล็อกหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ นะครับก็สามารถเปิดได้นะเป็นแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าเครื่องจะไม่มีในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะครับนะตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ ซึ่งในตัวไฮบริดนี้มันจะเป็นระบบ ไฮบริดด้านหน้าจ๋าเลยนะครับนะด้านหลังจะเป็นระบบแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญนะ อุปกรณ์นะถอดล้อชุดแม่แรงอะไรอยู่ครบปกติและที่สำคัญตัวล้อครับเป็นล้อแม็กอลลอยทรงเดียวกันกับที่ใส่อยู่เลยนะครับนะพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับตัวสียังไม่มีลอก นะเอาไปใช้งานยาวๆนะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่ายังไงก็คุ้มครับ 559,000 นะได้ตัว Minor Change ด้วย นะครับไม่แค่130,000เท่านั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะด้านในกว้างขวางเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะตรงนี้เป็นลายไม้ นะครับเป็นลายไม้แต่ดูเข้าไปลึกๆมันจะไม่ใช่ไม้แบบแก่ๆนะครับ พี่มองเข้าไปลึกตัวลายเขาจะเป็นลายไม้ที่ฝังไปด้วย Kevlar นะครับ นี่เลยนะทนทานแน่นอน นะครับเป็น Kevlar แท้จากโรงงานนะตัวเบาะอย่างผมถอดทำความสะอาดให้ไม่ต้องห่วงม่านมีให้แล้วครบจบเหมือนกันที่เขี่ยบุหรี่มีมาให้แต่สมัยนี้มันจะไม่มีที่เขี่ยบุหรี่ให้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะตัวมือจับดึงอะไรก็มีมาให้พร้อมครบจบเลยนะครับมือจับโครเมียมนะครับเป็นระบบสัมผัสแบบ keyless แล้วเรียบร้อยนะครับนะและที่สำคัญพวงมาลัย multifunction ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆในส่วนของพวงมาลัยเป็นลายไม้ ที่เป็นลายไม้ด้านในเป็น Kevlar นะครับอันนี้คือ Kevlar จากโรงงานนะ Kevlar ลายไม้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกหน้าต่างออโต้ทั้ง4ประตู central lock มีให้ครบจบ memory seat ครบจบเหมือนกันเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเบาะตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมถอดทำความสะอาดให้ผมไม่ขายสภาพนี้แน่นอนและที่สำคัญคันนี้นะออปชั่นจัดเต็มครับ ขออนุญาตให้ดูด้านในก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเข้าเลย มา ขออนุญาตเหยียบเบรกนะ cruise control มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ cruise control นะ อันนี้เครื่องก็ติดแล้วนะ ติดแล้วเรียบร้อย นะครับตรงนี้ก็มีในส่วนของ Cruise Control นะพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับขออนุญาตเปิดแอร์แป๊บนึงนะ ออโต้โอเค โอ้โหแอร์นะเปิดมาเย็นในส่วนของคอนโซลนะครับก็ถือว่าสวยหน้าจอขนาด7นิ้วนะครับนะหน้าจอขนาด7นิ้วก็ถือว่าใหญ่อยู่นะแล้วก็แยกแอร์นี้แยกซ้ายขวาอิสระให้แล้วเรียบร้อย นะครับ ขออนุญาตลดเสียงแอร์แป๊บนึงนะ โอเคนี่ก็ตรงนี้เป็นตัว Navi นะครับ Navi ในตัวระบบแผนที่ที่เป็นระบบของอ่านด้วยSD card นะครับนะมันมีให้อยู่แล้วนะครับนะแล้วก็เครื่องเสียงเป็นของ JBL มีให้ตั้งแต่ปี 2017 เลยนะครับ ของ JBL นะ แล้วก็ในส่วนของระบบแผนที่แรงต่างนะฟังก์ชันพวกนี้มันมีให้อยู่แล้วนะขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยแป๊บหนึ่ง เกียร์ถอยชัดแจ๋ว นะครับนะเกียร์ถอยชัดแจ๋วแล้วก็ในส่วนของชาร์จเลตไวเจอร์นะครับสามารถวางชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคอนโซลสวยมาก ตัว 2.5 ด้านบนกระจกตัดแสงออโต้นะครับครบจบนะตัวไฟสว่างไสวนะเป็นสีส้มแบบนี้ นะครับนะที่ใส่แว่นที่อะไรโอ้โหนะครบจบเหมือนกันเนาะก็ถือว่าสวยนะถือว่าโอเคเลยแดชบอร์ดครับรอยจุดวางพระรอยอะไรไม่มีนะ นี่นะรถหน่วยงานนะครับนะขออนุญาตให้ดูนะครับ นะมาจากบริษัทกรุงเทพนะครับออโตลิสเนาะก็เป็นลำดับที่2นะครับคันนี้ก็ ในประวัตินี่ประวัตินะครับให้ดูประวัติดีกว่า นี่ครับ อันนี้หน้า16นะครับการต่อภาษีพรบอยู่ครบนะ เป็นรถหน่วยงานเนาะรถหน่วยงานนี่นะ ทุกอย่างจะมารวมกันอยู่ที่หน้า18ผมจะให้ความรู้ไปด้วยนะครับทุกอย่างจะมารวมอยู่หน้านี้ นะครับไม่ว่ารถคันนั้นจะโดนขโมย ไปอยู่ไปพลิกคว่ำไปจมน้ำไปอะไรมานะครับ นะ จะมาลงประวัติตรงนี้หมดนะครับนะเวลาเปลี่ยนป้ายทะเบียนมันก็จะเปลี่ยนป้ายตรงนี้ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะใช้ในการ ใช้เลขหมายทะเบียน1ข42นะครับแล้วก็มีการโอนกรรมสิทธิ์จากบริษัท อะไรนี่ลิสซิ่งกสิกรไทยก็คือเขาส่งหมดแหละเขาก็เลยโอนมาให้ทางบริษัทของกรุงเทพนะครับเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วก็ได้รับการคุ้มครองมาอันที่3คือจากนายทะเบียนในการสลับเลขก็คือขอป้าย42คืนนั่นแหละซึ่งมาเปลี่ยนมาเป็น4716นะแล้วก็ปัจจุบันที่ใส่อยู่นะทุกอย่างจะมาลงประวัติที่หน้า18ตรงนี้หมด พลิกคว่ำเคยหายเคยโดนขโมยเคยอะไรนะจะมาอยู่นี่หมด นะครับนะแล้วก็หน้าปัดนะเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 130,000นะอันนี้ผมให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวสำเนาไปนะครับแต่ไม่ต้องห่วงรถหน่วยงานพวกนี้มันเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของออปชันอะไรต่างๆก็เป็นในส่วนของออปชัน ทั่วไปในส่วนของ Camry ที่มีอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าสวยนะ ก็ถือว่าใช้ได้แหละนะ 559,000 ยังไงก็คุ้ม นะครับ และที่สำคัญนะห้องเครื่องผมบอกเลยว่าสวยมาก นะครับ ห้องเครื่องสวยมาก นะ เป็นระบบโช้คแล้วเรียบร้อยนะครับนะสังเกตไหมจะไม่มีแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ที่ผมให้ดูมันจะอยู่ด้านหลัง นะครับนะแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตรอยน้ำมันเยิ้มอะไรไม่มีแน่นอน นี่ครับชุดไฮบริดควบคุมอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีข้อควรระวังห้ามเอามือไปจับนะครับไฟฟ้าแรงสูงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนี่ก็ตามสภาพนะครับแต่คมกริบแน่นอนอยู่ในสภาพดี 559,000 ยังไงก็คุ้มผ่อน 9,000 กว่าบาทจดฟรีดาวนะจัดมาเดี๋ยวผมจัดการให้สำหรับคันนี้หรือใครอยากปรึกษาเกี่ยวกับการออกรถนะรีบติดต่อมาด่วนๆนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่เสริมนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ